ข่าวแพร่สะพัดไปทั่วสุพรรณบุรีอย่างรวดเร็วราวกับไฟไหม้ป่า เสือดำเหยียบจมูกเสือมเหสวน ยกพวกเขาปล้นทำลายพิธีงานแต่ง และช่วงชิงเอาตัวเจ้าสาวของเสือมเหสวนไปได้ ไพร่พลของขุนโจรทั้งสอง ได้รบกันอย่างนองเลือด ซึ่งปรากฏว่า พรรคพวกของเสือมเหสวนถูกยิงตายเก้าคน บาดเจ็บสาหัสหกคนในจำนวนนี้มีนายโจรชั้นเสือหนึ่งคนไปช่วยงานมงคลสมรสของเสือมเหสวน ส่วนบริวารของเสือดำ เสียชีวิตไปสองคนเท่านั้น ชื่อเสียงของเสือดำ ที่ด้อยไปกับรุ่งโรจน์ขึ้นมาอีก เหมือนกับกองไฟที่กำลังจะมอด ได้รับเชื้อเพลิงเพิ่มเติม เสือดำได้ลูบคมเสือมเหสวน และฝากรอยแค้นไว้ คือชิงตัวเจ้าสาวไปได้ มีหนำซ้ำยังจับเสือมเหสวน มัดดิ้นทุรนทุรายอยู่บนเตียงนอนบรรดาโจรทั้งหลาย แห่งแขวงสุพรรณบุรี ต่างครั่นคร้ามเสือดำไปตามกันการที่เขาได้รับชัยชนะอย่างงดงาม จากการรณรงค์กับเสือมเหสวน ย่อมชี้เห็นโชคชะตาอันรุ่งเรืองในความเป็นโจรของเขา อิทธิพลของเสือดำยิ่งใหญ่ขึ้นแล้ว พ่อค้าขาบดีต่างประวันพันใจกันไปตามกัน วงการตำรวจกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เริ่มเพ่งเล็งเสือดำยิ่งกว่าเสืออื่นๆ เพราะการที่เสือดำกล้าลูบคมเสือมเหสวนได้นั้น ย่อมหมายความว่าเสือดำจะต้องเข้มแข็งทั้งกำลังและพลกำลังอาวุธ และแน่นอน ขุนโจรผู้นี้ก็คือ ศัตรูของประชาชนชาวสุพรรณบุรีหมายเลขหนึ่งระหว่างตำรวจกองปราบพิเศษของพันตำรวจโทประชา ซึ่งเดินทางมาจากกรุงเทพ พร้อมด้วยอาวุธที่ร้ายแรงทันสมัย ยังคงพักอยู่ที่ กองตำรวจภูธรในจังหวัดสุพรรณบุรีนี้เมื่อข่าวความปราชัยของเสือมเหสวน แพร่สะพัดมาถึงท่านผู้บังคับการกองปราบพิเศษ ก็ได้ปรึกษาหารือกับผู้บังคับกองตำรวจภูธร เพื่อวางมือจากการติดตามสังหารเสืออื่นๆได้มุ่งมาทางเสือดำคนเดียวก่อน แต่อย่างไรก็ตาม ทางตำรวจไม่อาจสืบทราบได้ว่า รังใหญ่ของเสือดำนั้นอยู่ที่ไหน คงทราบอย่างกว้างๆว่าเสือดำกับบริวารนั้น อาศัยอยู่ในป่าดงพงไพรซึ่งเต็มไปด้วยความกันดาร มีความกว้างใหญ่ไพศาล เหลือที่ตำรวจจะค้นหาได้ ขั้นตอนสายวันพุธนี้เอง ท่านผู้บังคับการกองปราบพิเศษ ได้รับจดหมายจากเสือมเหสวนหนึ่งฉบับที่เด็กชายรุ่นหนุ่ม ชาวพื้นเมืองคนหนึ่งเป็นผู้นำจดหมายไปให้ พันตำรวจโทประชา ในร้านเครื่องดื่มแห่งหนึ่ง มีข้อความปรากฏว่า เรียนท่านผู้บังคับกองปราบที่รัก เท่าที่ข้าพเจ้าเสียเชิงนักเลงแก่เสือดำก็เนื่องจาก เสือดำมีไพร่พล และอาวุธมากกว่าข้าพเจ้าหลายเท่า ข้าพเจ้ายินดีจะบอกให้ท่านทราบว่า บัดนี้เสือดำ ได้คิดมักใหญ่ใฝ่สูง จะเข้ายึดเมืองสุพรรณบุรี และก่อวินาศกรรม ให้แก่ประชาชน พลเมืองเดือดร้อนในเร็ววันนี้ ข้าพเจ้าเห็นแก่ความเป็นชาวสุพรรณ อันเนื่องส่วนใหญ่จะต้องรับเคราะห์กรรมจากการกระทำของเสือดำ ข้าพเจ้าจึงรีบจดหมายมาทราบ อันหนึ่ง ข้าพเจ้ากับพวกนายโจรทั้งหลายได้ยินเสียงเลื่องลือกันว่าตำรวจกองปราบพิเศษ ไม่กล้าปะทะกับเสือดำ เพราะทราบว่าเสือดำมีอาวุธที่ทันสมัยดีกว่าตำรวจ ก็อยากจะรู้ข้อเท็จจริงว่าตำรวจกองปราบจะกล้าทลายหลังขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่ผู้นี้หรือไม่ พร้อมกับจดหมายฉบับนี้ข้าพเจ้าได้มอบแผนที่สังเขปแสดงถึงที่ตั้งของค่ายเสือดำมาด้วย ข้าพเจ้ากับพวกโจรทั้งหลายจะคอยฟังข่าวการปะทะ ระหว่างกองปราบพิเศษกับกองโจรเสือดำต่อไป ขอแสดงความนับถือเสือมเหสวนพันตำรวจโทประชายิ้มออกมาได้เมื่ออ่านจดหมายฉบับนี้จบลงแล้ว เขาส่งให้ผู้บังคับบัญชา กองตำรวจภูธรทันที คุณอ่านดูสิครับ นี่คือจดหมายของเสือมเหสวน ชายกลางคน รูปร่างอ้วนเตี้ยลืมตาโพลง จดหมายมเหสวนพันตำรวจโทประชาจุปาก เบาๆหน่อยครับผู้กองอย่าให้ผู้ที่นั่งอยู่ในร้านกาแฟนี้ รู้เรื่องเลยครับ พันตำรวจตรียุทธรีบอ่านดูข้อความ จดหมายฉบับนั้นด้วยความตื่นเต้นสนใจ พออ่านจบก็ส่งคืนให้ผู้บังคับการกองปราบพิเศษ ไม่เลวร้ายคุณประชา เสือมเหสวนต้องการยืมมือตำรวจ ให้สังหารเสือดำคู่อริของมัน จดหมายฉบับนี้ มีความบางตอนเยาะเย้ยตำรวจ แต่เราก็รู้ดีว่า เสือมเหสวน จนแต้มแล้วจึงจดหมายบอกตำแหน่ง ที่ของเสือดำมาให้เราทราบ ไปปรึกษากันที่โรงพักเถอะครับพันตำรวจโทประชาพูดยิ้มยิ้ม เรียกเจ๊กลูกจ้างในร้านคนหนึ่งเข้ามาหา จัดการชำระเงินค่ากาแฟและบุหรี่ให้เรียบร้อย สองนายตำรวจลุกขึ้น พากันเดินออกไปจากร้านกาแฟ ท่านผู้บังคับกองปราบพิเศษรู้สึกดีใจไม่น้อย ที่ได้ทราบตำแหน่ง ที่ของเสือดำ ซึ่งแผนที่พอสังเขปที่เสือมเหสวนก็เป็นประโยชน์มากทีเดียว สันติบาลแห่งกองปราบพิเศษทุกๆคน ไม่เคยนึกครั่นคล้ามขุนโจรคนหนึ่งคนใด กองปราบพิเศษหน่วยนี้เพิ่งเดินทางมาถึงสุพรรณบุรีได้สองสัปดาห์เท่านั้น แต่ก็สามารถสังหารเสือเสงี่ยมเสือผ่อน และเสือใหญ่ ซึ่งแต่ละคนได้ก่อความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนชาวเมืองสุพรรณมาช้านานแล้ว แต่ต้องจบชีวิตด้วยน้ำมือของตำรวจกองปราบพิเศษในบังคับบัญชาของพันตำรวจโทประชา นายตำรวจที่มีสมรรถภาพเข้มแข็งคนหนึ่ง ทางการตำรวจได้เตรียมการปะทะเสือดำเป็นการใหญ่ มีการจัดกำลังถึงสองวัน และพยายามปกปิดข่าวนี้เป็นความลับ แต่ข่าวการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของกองปราบพิเศษ ก็ได้รั่วไหลออกไปจนได้ บริวารของเสือดำคนหนึ่ง ซึ่งตั้งถิ่นฐานทำมาหากินอยู่ในจังหวัด ก็มีโอกาสทราบข่าวนี้ ก่อนหน้าที่ตำรวจกองปราบพิเศษ จะเคลื่อนขบวนเพียงสองชั่วโมงเท่านั้นเอง ขุนโจรกำลังยืนมองดูอีเก้งตัวหนึ่ง ที่หน้าถ้ำพัก ซึ่งลูกน้องของเขาคนหนึ่ง เป็นผู้หญิงมาได้ เมื่อได้ยินฝีเท้า ก็เงยขึ้นมาขึ้นมองดู แล้วเขาก็ประจำโชติบริวารของเขาได้ดี ช่วยได้รับเงินทุน และการสนับสนุนจากเสือดำ ได้ไปเปิดร้านค้าขายสินค้าเบตเตอร์เล็ตขึ้นในเมือง ดังนั้นโชติจึงทำหน้าที่เป็นสายลับของเสือดำขึ้นมา เอ๊ะนั่นโชตินี่หว่า ท่าทางคงจะมีข่าวร้ายสำหรับเรา ขุนโจรพูดเปรยๆ โชติควบม้าตรงเข้ามาอย่างรวดเร็ว บังคับม้าให้หยุดนิ่ง ห่างจากเสือดำเพียงเล็กน้อย เพ่นแผ้วลงมาจากหลังม้ายกมือไหว้สำแดงความเคารพ สวัสดี ไอ้น้องชาย ข่าวดีหรือข่าวร้ายวะ ข่าวร้ายครับพี่ดำ เขาพูดอย่างร้อนรน ผมรีบเดินมาทาง โดยไม่มีหยุดพัก ม้าของผมมันก็ทนชะมัด พวกบริวารของเสือดำต่างเข้ามาห้อมล้อมโชติ ขุนโจรไม่ได้มีท่าตื่นเต้นสนใจอะไร มเหสวนจะบุกฆ่าอีกอย่างนั้นเหรอ เปล่าครับไม่ใช่เสือมเหสวน แต่เป็นตำรวจกองปราบปรามประมาณห้าสิบคนกำลังเดินทางมาเล่นงานพวกเรา ผมมานี่ขณะตำรวจกำลังเข้าแถวอยู่หน้าโรงพัก เสียงจ๊อกแจ๊กจอแจเกิดขึ้นทันที ขุนโจรกวาดตามองดูบริวารของเขา ใบหน้าของเสือดำยังคงยิ้มละไม เราไม่ได้ฟาดกับตำรวจมาเกือบสี่เดือนแล้ว วันนี้คงได้รับมือกันเต็มที่ แล้วเขาก็ยกมือขวาตบบ่าโชติสายลับของเขา ขอบใจมากไอ้น้องชายที่เป็นห่วงข้า และรีบย่ำข่าวมาบอก แต่ข้าว่ายังสงสัยอยู่ ตำรวจเขารู้ได้อย่างไร ว่าพวกเราตั้งรังอยู่ที่นี่ ผมกำลังจะบอกพี่ดำเดี๋ยวนี้แหละครับ ไอ้มเหสวนมันเลวชาติที่สุด มันแก้เผ็ดพี่ดำด้วยการส่งจดหมายไปถึงตำรวจ บอกตำแหน่งที่ตั้งของพี่ให้ตำรวจรู้ ตำรวจคนหนึ่งเขาเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังครับ คราวนี้ขุนโจร คิ้วย่น มีใบหน้าบึ้งตึงทันที ไอ้มเหสวนทำอย่างนี้เชียวหรือนี่ มันช่างไม่คิดถึงความเป็นโจรด้วยกันเลย หมดความเป็นลูกผู้ชายคราวนี้เอง <laughs> ดีแล้ว มเหสวนคิดล้างข้าด้วยมือของตำรวจกองปราบ เอาละ ข้าจะต่อสู้กับกองปราบจนนาทีสุดท้าย จะยึดรังนี้เป็นที่มั่นจนกว่าจะหมดความสามารถที่จะรักษาไว้ได้ แต่ว่าถ้าชีวิตของข้ายังอยู่ ข้าจะติดตามมาสังหารให้ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายย่อมเป็นทิพยานแก่ข้าดี ข้าซื่อสัตย์กตัญญูต่อมเหสวน นึกถึงบุญคุณของเขา ข้าควรจะฆ่าเขาได้ ข้าไม่ทำแต่คราวนี้ ความกตัญญูของข้าไม่เหลืออีกแล้ว มเหสวนต้องการให้กองปราบสังหารข้า ข้าจะต้องทดแทน ด้วยการกระทำของเสือมเหสวนให้สะสมทีเดียว ครั้นแล้วขุนโจรก็หันหน้า มาทางบริวารของเขา เตรียมพร้อมโวยวายพวกเรา เราคงจะปะทะกับตำรวจกองปราบ ก่อนค่ำวันนี้ และขอให้พวกเรา สังวรไว้ว่า มันอาจจะเป็นการต่อสู้ครั้งสำคัญที่สุดของพวกเรา โชติ ไปคุยกับข้า ในถ้ำเถอะ เอ็งเหน็ดเหนื่อยมา ข้าจะจัดหาข้าวปลาให้เอ็งกิน แล้วเอ็งก็จะอยู่ช่วย ข้าปะทะกับตำรวจหรือจะเลี่ยงกลับก่อนก็ตามใจ โชติพูดกับขุนโจรทันที ผมตั้งใจมาร่วมกับพี่ดำครับ เพราะมันเป็นโอกาสที่ผมจะได้ตอบแทนบุญคุณอันใหญ่หลวงของพี่ ที่มีต่อผม ขุนโจรยกมือตบบ่าสายลับของเขา และหัวเราะ พาเดินเข้าไปในถ้ำที่พัก ในเวลาเดี๋ยวนี้เอง บรรดาสมุนโจรของเสือดำก็เริ่มเตรียมตัวต่อสู้กับตำรวจ อาวุธปืนยิงเร็วชนิดต่างๆลูกระเบิดมือปืนกลอากาศ ถูกลำเลียงออกมาจากถ้ำ เข้าประจำตามที่มั่นโดยรอบที่พัก มันเป็นเวลา สิบห้านาฬิกาเศษ อากาศกำลังร้อนอบอ้าว ไพร่พลของเสือดำ ต่างประจำรังพร้อมสับหน่วยลาดตระเวนหนึ่งหมวด ถูกส่งออกไปทำการลาดตระเวน แจ้งข่าวความเคลื่อนไหวของตำรวจ ให้รู้ตัวก่อนที่ กองปราบพิเศษจะมาถึง เสือดำปรากฏตัวอยู่ในห้องคุมขัง แม่สาวงาม เจ้าของเสือมเหสวน ซึ่งเขาช่วงชิงตัวมากักขังไว้ที่นี่เป็นเวลาห้าวันแล้ว แต่ด้วยศีลธรรมมนุษย์ของเขา ขุนโจรหนุ่มผู้นี้ ไม่ได้ข่มเหงรังแกเลย เขาจัดที่พักให้หล่อนอยู่อย่างสุขสบาย มีอาหารการกินดีที่สุด เสือดำ หยุดยืนหน้าประตูที่กักขังแม่งาม ผู้ที่เคยเป็นยอดดวงใจของเขา เขาเห็นหล่อน นั่งหงอยอยู่ตามลำพัง เรียมจ้ะ เรียมหันควับมาทางขุนโจรทันที หล่อนยิ้มให้เขาอย่างเศร้าๆตลอดเวลาที่หล่อนถูกกักขังอยู่นี้ เรียมได้นึกบูชาน้ำใจดีงามของเขา ซึ่งไม่ได้ ลวนลามข่มเหงน้ำใจหล่อน พี่ดำมีอะไรเกิดขึ้นเหรอจ๊ะ เรียมเห็นบริวารของพี่วิ่งพล่านกันไปหมดเสือดำยิ้มเล็กน้อย ตรงเข้าไปบนแคร่ข้างหล่อน วางมือลงบนบ่าสาวงาม เขาไม่ได้อาฆาตพยาบาทหล่อนเลย การที่เรียมทรยศต่อเขา เสือดำให้อภัยหล่อนแล้ว เขายังคงรักหล่อนอยู่เสมอ แต่เขาไม่ได้ปริปากพูดถึงเรื่องนี้